นายสิบตำรวจประยงพ้นบันไดขั้นสุดท้ายพอเหยียบพื้นคราวนี้มันดังออดสุดจะปกปิดได้เขาร้องออกมาด้วยความเชื่อมั่นว่าไอ้แมวขโมยตัวร้ายจะหนีไปไหนไม่รอดแล้ว จำไม่ได้แล้วแจมนี่ผัวห่างไม่กี่วันคบชู้ซะแล้ว แจมเกือบล้มทั้งยืนเพราะรู้แล้วว่าเป็นใครหล่อนหวนกลับมาคว้าเสื้อที่แขวนไว้กับราวลวดรีบสวมใส่ในพริบตาเดียว ใคร หมู่ยงหล่อนตอบเขียมบอกให้มันเข้ามาบอกว่าฉันมานอนเจ็บอยู่ที่นี่ฉันหลบหนีความยุ่งยากมาเพราะมีคนคอยเล่นงานฉันบอกมันอย่างนั้นมันจะได้หายเข้าใจผิดค่ะค่ะ ร่อนหายใจไม่สะดวกเสียงเครือแล้วเดินออกไปถอดกลอนพร้อมเสียงเคี้ยมดังขึ้นอย่างกันเอง โธ่เอ้ยนึกว่าใครหมู่โยงนี่เคี้ยมโว้ย ห่านึกว่าใครเรื่องอะไรไม่มีที่อื่นหาแดกหรือไงถึงได้มาเป็นแมวขโมยเดี๋ยวฟังให้รู้เรื่องก่อนสินะแจ่มกั้นใจพูดออกไปแล้ววิ่งเข้ามากระซิบบอกก่อนที่จะถอดกลอนซ่อนปืนก่อนอย่าให้เขาเห็นเดี๋ยวเรื่องจะไปกันใหญ่เย็นใจได้นะเรื่องเรียบร้อยเปิดประตูเร็ว ฝ่ายข้างนอกกำลังเร่าร้อนเกือบถีบประตูเข้ามาแล้วพอดีแม่สาวมากชู้หลายผัวรีบถอดกรออกมาพร้อมกับเขียมไขไฟให้สว่างขึ้นเขาตีหน้าเหมือนคนเจ็บเพราะบาดแผลที่ถูกกัดยังโปะไว้ด้วยสำลีแต่เขานุ่งผ้าขาวม้าประยงพรวดเข้ามาในมือถือปืนแบบตำรวจลำแขนมีเส้นเขียวขึ้นโปนหน้าซีดไม่มีสีเลือดในแบบฉบับคนประเภทเลือดไม่ขึ้นหน้าแต่พล่านวนเวียนไม่เป็นซ้ำอยู่ภายใน หาว่าไงเสี่ยมันนอนอยู่นี่ฉันไม่สบายว่าแล้วเขาก็เอนกายประทับหมอนยังคนเต็มไปด้วยความอิดโรยหรือไม่ก็เจ็บหนัก ผีที่ไหนทำให้ไม่สบายเขียมทำเป็นคลางเบาๆประยงงงหันมองแจ่มเหมือนบังคับให้หล่อนเป็นคนตอบ เสี่ยหลบใครมาไม่รู้มีแผลเบ้อเร่ออยู่ซอกรักแร้ต้นแขนบวมเขาบอกตำรวจอาจจับเขาเมื่อไหร่ก็ได้ถ้าหลบไปบ้านตำรวจจับง่ายเขาเลยหนีมาที่นี่ก่อนแจ่มอธิบายประยงเริ่มลังเลเพราะไม่มีทางปักใจเชื่อง่ายเกินไปแต่บาดแผลที่ซอกรักแร้เขียมยังเป็นพยานอยู่หลายวันแล้วเหรอ 2-3 วันเท่านั้นเขียมตอบเสียงอ่อยแจ่มรีบพูดจะไม่ให้เขาพักยังไงเขาก็มีบุญคุณกับเราและเป็นพวกพ้องเราด้วย รักษากันอีกแบบไหนคำถามประยงกำกวมฝ่ายตรงข้ามรู้ดีว่าเป็นคำถามแบบไหนแต่แกล้งทำเป็นไม่รู้พยายามตอบอย่างซื่อๆแจ่มไม่รู้จักยาหรอกแต่เสี่ยเขียนหนังสือให้ไปเจียดยาก็ไปซื้อเขียมทำเป็นหายใจกระแมวให้ซี่โครงกลางประยงเดินเข้าไปมองระยะใกล้ เป็นอะไร ก็จะเป็นอะไรเขาเริ่มระบายความชั่วร้ายของคนอื่นเพื่อให้สถานการณ์ดีขึ้น เสี่ยสมานของเราน่ะสิก่อเรื่องก่อเรื่องอะไรเขาปั้มน้องสาวไอ้กวยไอ้เราเข้าไปช่วยมาเลยกัดเอาแผลเวอะแล้วยังหนีไปได้ทำอะไรก็ไม่ได้สักนิดประยงคิดดูไอ้กวยรู้เรื่องแล้วจะเอาชีวิตพวกเราให้จงได้ฉันไม่รู้สมานจะหนีไปไหนหรือเปล่าแต่ฉันต้องหนีก่อนเพราะยังไงพวกบ้านสมิงต้องเอาเรื่องเราแล้วทำไมไม่นอนบ้านประยงถามเอ้าถ้าไปนอนบ้านจะเรียกหนีได้ยังไงเผื่อเขาเอาเรื่องเขาก็ไปเด็ดชีวิตในรังเราก็เท่านั้นเองเอ้าเราไม่เข้าป่าประยงซักต่อ เข้าป่าได้อะไรป่ามีอะไรนอกจากรักษาเฮงซวยฉันเลยคิดว่าที่นี่ดีกว่าอย่างน้อยก็มีแจ่มที่วางใจได้เพราะเป็นพวกพ้องยาที่รักษาก็ไม่มีอะไรนอกจากยารักษาบาดแผลสดแก้อักเสบแก้ปวดในป่าจะให้ใครมาซื้อแจ่มฉลาดกว่าคนอื่นก็ซื้อมาได้แย่ฟันมันเป็นพิษมากหมากัดยังดีกว่าประยงมาแต่เมื่อไหร่พบสมานบ้างหรือเปล่าฉันยังไม่ได้พบเห็นเขาเลยเขาไม่เดือดร้อนอะไรใครจะรู้ต่างคนต่างไปเขาสบายแต่เราไม่รู้เขาสบายหรือเปล่าเลยต้องหลบอยู่อย่างนี้ให้รู้ว่าไม่เดือดร้อนพรุ่งนี้ก็ว่าจะกลับบ้านว่าแต่เขาอยู่บ้านเหรอก็จากกันมาเมื่อตะกี้นี่เองสิ้นเคราะห์ไปทีเราเกือบเป็นแพะรับบาปนะมูนะแจ่มเขารักษาพยาบาลดีอยู่เหรอก็เอาใจใส่ดีบุญคุณเขาฉันจะไม่ลืม ประยงหันมองสภาพภายในห้องแคบๆเล็กๆนั้นพักเดียวก็หมดความไว้วางใจเขามองเห็นที่ราวลวดมีกางเกงในสตรีและบุรุษแขวนอยู่มองเห็นหมอนที่แจ่มใช้รองทรวงอกขณะเมื่อพังภาพคุยกับเขียมเหล่านี้ทำให้เขาคิดเป็นอื่นไปไม่ได้นอกจากสนับสนุนความสงสัยให้มากยิ่งขึ้นแต่กระนั้นเขียมก็ทำให้อาการป่วยเขามากขึ้นกระทั่งไม่อยู่ในฐานะจะร่วมรักร่วมสวัสดิ์กับใครได้แต่ก็นั่นแหละมายาคนเราเอาอะไรแน่ แจ่มนอนห้องนี้หรือเปล่าฉันนอนข้างนอกแจ่มเริ่มเสียงสั่นนอนที่ไหนหน้าเรือนจ้ะไปดูทีประยงกระชากแขนแจ่มยังหงุดหงิดอุ๊ยกระชากทำไมแจ่มเจ็บเขียมเริ่มไม่สบายใจความลุ่มหลงทำให้พิษหึงพุ่งพล่านไม่ผิดอะไรกับสภาพท้องฟ้าที่เริ่มมีพายุประยงกระชากแจ่มออกนอกห้องจนได้ที่ตรงนั้นมืดสนิทไม่มีร่องรอยอะไรว่ามีคนนอน ไหนนอนตรงไหนก็นอนตรงนี้มุ้งม่านมีที่ไหนก็ยังไม่ได้นอนนี่นาพอนอนก็ขนเอามานอนไม่ได้นอนในห้องนั้นเหรอนี่พี่แจ่มพยายามทำเสียงเขียวขึ้นมาฉันจะนอนที่ไหนก็ได้ไม่เห็นเหรอเขากำลังเจ็บสงสัยอะไรบอกมาสงสัยไม่ดีจะมีเรื่องแตกหักกันอะไรทำท่าอย่างกับพ่อนึกว่าเป็นลูกไก่หรือไงเสียงแกชักจะแปลกไปเสร็จแล้วพี่คิดมากไปเองพี่ไม่น่ามาที่นี่เลยมาแทนที่จะชื่นใจกลับมาหาเรื่องเดือดร้อนสงสัยนั่นสงสัยนี่ไม่เข้าท่าสักอย่าง ความพิรุธช่วยผสมให้ความระแวงสงสัยพุ่งพล่านเกินกว่าจะมีอะไรมาเปลี่ยนแปลงให้เขากลับไปงมงายเหมือนเก่าก่อนเขาคิดแต่ด้านเดียวว่าถ้าผู้หญิงคนนี้นอกใจและถ้าเขียมเป็นผู้ละเมิดก็เป็นการดูหมิ่นกันอย่างให้อภัยไม่ได้ลูกผู้ชายจะดูถูกหมิ่นหยามกันด้วยวิธีนี้ได้อย่างไรหูเขาอื้อสมองเขาเหมือนมีพายุใหญ่จิตใจเขาพุ่งลงสู่ที่ต่ำจนมืดมนไม่มีที่สิ้นสุดขณะเดียวกันเขียมก็ไม่สบายใจมากยิ่งขึ้นเสียงของแจ่มที่พยายามจะให้ประโยงเข้าใจถูกกลายเป็นโต้แย้งแล้วเปลี่ยนเป็นขัดเคือง มันต้องมีการหักหลังเกิดขึ้นแล้วประยงคำรามพูดให้ดีนะอย่าดูถูกกันให้มากนัก อีนี่โวหาร เขียมได้ยินเสียงโครมครามเลื่อนสะเทือนก็ให้บังเกิดความเจ็บใจขึ้นมาทันทีเขาหยิบปืนมาวางไว้ใกล้ตัวแต่ยังเอาผ้าเช็ดตัวผืนเล็กคลุมไว้ เฮ้ยอะไรกัน แจมเพ่นผุงเข้ามาพร้อมร้อง เสียขาเขาซ้อมแจมค่ะหมู่ประยงกระโจนตามเข้ามาตอนนี้เขียมเห็นปืนในพุงประยงถนัดก็ให้บังเกิดความเสียวสยองขึ้นมาทันทีแต่อย่างไรก็ดีในฐานะที่เคยเหนือกว่ากันเขาแข็งใจส่งเสียงเด็ดขาด มันเรื่องอะไรกันวะพูดกันดีๆไม่ได้หรือไงคิดว่าตัวฉันนี่เป็นคนอื่นแล้วเหรอ เรื่องนี้จะเป็นเรื่องร้ายกาจอาจสิ้นสุดลงเพียงแค่นั้นหากว่าแจมกระโดดเข้ามาในห้องแล้วไม่ร้องอะไรออกมาเลยจนคำเดียวถ้อยคำเขียมที่จะยับยั้งประยงคงทำให้เขาได้สติขึ้นบ้างไม่มากก็น้อยแต่ที่แจมร้องออกมาว่าเสียขาถูกซ้อมความจริงประยงก็ได้ซ้อมเอาที่สองทีตามความแรงและร้ายของอารมณ์พ่านพุ่งแจมโผลเข้ามาบอกประยงถือว่าเข้ามาสำออยฟ้องแล้วเมื่อเขียมตวาดออกไปประยงก็ถือว่ามันออกเป็นการวางตัวเกินลูกพี่ไปหน่อยการที่เขาไถเอาเงินเอาทองได้จากเขียมเขาทำมันลงไปโดยไม่อยู่ในฐานะลูกน้องหากแต่เป็นคนที่มีภูมิมากกว่าฉลาดกว่าต่างหากถ้าเขียมเป็นสมานถ้อยคำเขียมอาจหยุดประยงได้แต่ในขณะนี้ทุกอย่างเลยขอบเขตไปเสียแล้วไม่ว่าอารมณ์และความรู้สึกผิดชอบเขาคำรามในคอแล้วก็เตะเขาให้ชายโครงของแจ่มเสียงดังป้าบพร้อมคำรามต่อ นี่นะมึงสำออยกูแอบฟังอยู่ใต้ถุนเรือนมานานแล้ว เขียมตัวชาเหมือนถูกไฟฟ้าจี้คำว่าแอบฟังมานานแล้วย่อมหมายถึงว่าความลับของตนไม่เป็นความลับอีกต่อไปซึ่งแท้จริงประยงเองก็ไม่ได้ยินอะไรพอที่จะเป็นหลักฐานปรักปรำอนุภรรยาคนเดียวของเขาได้ว่าเจ้าหล่อนมีชู้หากแต่กระทบหลอกไปอย่างนั้นเอง จำโดนเข้าชายโครงอย่างเต็มรักก็ผงะหงายไปพร้อมส่งเสียงร้องออกมาด้วยความเจ็บปวดโอ๊ยโอ๊ยเฮียรังแกผู้หญิงโอ๊ยด่าเหรอเลี้ยงไม่เชื่องอีจันไรอีสัตว์ประยงหยุดแกมันบ้าเกินไปแล้วหยุดกันที คำห้ามปรามของเขียมไม่ผิดอะไรกับสาดน้ำมันลงบนกองเพลิงซึ่งรุ่งโรจน์ประยงหันหน้ามาทางเขียมพร้อมกัดกรามกอดเขาปักใจว่าเขียมเป็นชู้เมียรับเขาด้วยอารมณ์มากกว่าเหตุผลแล้ว มึงไม่ใช่พ่อกูกูจะเอามึงเข้าคุกเสียเมื่อไหร่ก็ยังได้ คำว่าจะเอาเข้าคุกเสียเมื่อไหร่ก็ยังได้เขียมเห็นว่าเป็นเรื่องไปไกลเกินสมควรเลือดก็พล่าน ฮะไงเองว่าอย่างนั้น ยิงมึงได้ยิงแล้วจะจับมึงได้อีกไอ้เขียม ไม่มีความเป็นมิตรเหลืออยู่อีกแล้วถ้อยคำประยงหมายถึงความตายหมายถึงคุกตารางเขียมมองไม่เห็นอะไรนอกจากอยู่หรือตายถ้าตายก็ตายด้วยมือประยงถ้าอยู่ก็ต้องเอาประยงให้อยู่ วิสัยหมาจนตรอกไม่กัดก็แหวงถ้าไม่มีทางไปแล้วความกลัวทำให้คนเราต้องต่อสู้ไม่ว่าเด็กผู้หญิงหรือคนแก่และถ้าจะตายด้วยอะไรก็ตามก็ย่อมต้องต่อสู้เพื่อความรอดตายไม่ว่าจะสู้ด้วยอะไร แต่เขียมเตรียมตัวไว้ก่อนแล้วเขามีปืนและดูเหมือนจะหยิบเร็วกว่าประยงเสียด้วยซ้ำไป มันจะมากเกินไปแล้วโมโหเกินไปแล้ว ประยงกระชากปืนออกจากเอวเขาหลังสิ้นคำที่เขาได้ยินความจริงเขาอาจไม่ได้คิดเลยเถิดกระทั่งฆ่าคนอย่างน้อยก็ทำลายขวัญของเขียมแต่ทุกอย่างก็สายเกินไปพอมือประยงแตะด้ามปืนเสี้ยววินาทีก็ทำให้คนเรากระทำการหนึ่งการใดโดยปราศจากความยั้งคิดได้ นายสิบตำรวจหนุ่มไม่ได้เฉลียวใจมาก่อนเลยว่าเคี้ยมจะกลายเป็นคนมีเขี้ยวมีเล็บอย่างมากก็หากินอย่างทุจริตอย่างฉาบฉวยไม่ออกหน้าออกตาเขาอาจปกครองคนได้มากมายก่ายกองซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นเสือร้ายที่พเนจรมาจากต่างถิ่นแต่ไม่เคยปรากฏว่าเคี้ยมได้ทำอะไรแบบเสือร้ายเว้นเสียแต่ว่าเขาจะใช้ลูกน้อง ไอ้เคี้ยม ประยงเอ่ยออกมาได้คำเดียวกระสุนก็สวนเข้าสู่เป้าหมายยังไม่ผิดพร้อมกับเสียงระเบิดแสบแก้วหูแจ่มฟุบหน้าลงกับพื้นด้วยความตกใจประยงบิดตัวตามแรงกระสุนที่เข้าไหล่ซ้ายปืนในมือของเขาระเบิดออกมาอย่างไม่ตั้งใจและไม่ได้เล็งเป้าหมายเสียงจึงสนั่นซ้อนขึ้นมาอีกนัดกระสุนนัดนี้กลับไพร่ไปโดนร่างแจ่ม โอ๊ย หล่อนร้องพลางกระเสือกกระสนเข้าหาเคี้ยมยังหมายใจว่าเขาคงช่วยหล่อนได้เมื่อปืนในมือประยงระเบิดภายหลังที่ร่างกายส่วนหนึ่งของเขากลายเป็นเป้าปืนของเคี้ยมไปแล้วเสียงระเบิดของปืนประยงกลับทำให้เคี้ยมตื่นตระหนกและหมดความเป็นตัวของตัวเองเขายกมันขึ้นมาแล้วเล็งไปยังร่างประยงที่ซัวเซพางระเบิดยังไม่นับกระทั่งไม่มีกระสุนเหลือจะให้ยิงนอกจากปลอกที่ยังคาอยู่ในปืนแบบรีวอลเวอร์ระยะที่ยิงกันไม่ห่างเกิน3 เมตรให้ใครต่อใครที่ยิงปืนไม่แม่นก็ยังสามารถสาดกระสุนเข้าใส่เป้าหมายได้แต่ก็ไม่ใช่โชคดีของเคี้ยมที่จะเป็นนักเลงปืนยิงคนเล่นได้ข้างเดียวประยงเป็นหมูทนหรือหมูป่าที่สวนความเจ็บปวดเขาล้มลงไปก็จริงแต่ยังสาดกระสุนเข้าเล่นงานเคี้ยมยังดุเดือดนัดที่2นัดที่3เขายังมองเห็นร่างเคี้ยมถนัดแต่นัดหลังๆดูเหมือนเพียงลั่นไกปืนให้ขึ้นชื่อว่าเมื่อมีปืนอยู่ในมือก็ต้องยิงให้สมศักดิ์ศรีกระสุน2นัดจับพลัดจับผลูเข้าสู่เป้าหมายแม้ไม่จังหนับแต่ก็ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเป็นเสือลำบากไป เอ้ยยิงกันแน่แล้วโว้ยเอ้ยหรือปล้นวะเป็นเสียงบอกกล่าวของชาวบ้านในระยะใกล้ๆกับที่เกิดเหตุโวยวายกันความจริงชาวบ้านได้ยินเสียงที่ดังยังหูดับตับไหม้มาตั้งแต่นัดแรกแล้วและนัดต่อๆมาก็ไม่มีใครอยากลุกขึ้นไปดูเหตุการณ์ต่อเมื่อเสียงปืนสงบเงียบจึงได้มีเสียงเอตโรเสียงบอกกล่าวจากบ้านหลังหนึ่งไปยังบ้านหลังหนึ่ง บ้านอีแจมใช่บ้านอีแจมหน้าแล้วมันอยู่เหนือไปหน่อยนี่นามีเสียงผู้หญิงร้องสนับสนุนมันยิงกันเรื่องอะไรใครจะไปรู้เลยอีชุย ความเงียบของยามราตรีซึ่งมีเสียงกล่อมอย่างมากก็เป็นเสียงสุนัขเห่าหอนจากที่ไกลวังเวงมาตามสายลมหรือไม่ก็เสียงลิงลีดเลไลจากกอหญ้าและต้นไม้เสียงปืนแผดขึ้นจึงกึกก้องไปไกลหนักหนาแต่เรื่องการยิงกันไม่ใช่เรื่องที่ชาวบ้านจะแหกตาเผ่นจากที่นอนเพื่อไต่ถามหรือสืบเสาะว่ายิงกันที่ไหนใครยิงใครหรือใครปล้นใคร เสียงโจทย์ขานของชาวบ้านในครัวเรือนหรือระหว่างเพื่อนบ้านต่อเพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้ชิดติดกันจึงยังอยู่ในที่เดิมเพราะไม่มีใครอยากเป็นเป้ากระสุน ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยฉันทีมันยิงฉันเป็นเสียงที่ดังแว่วลอยตามลมมาซึ่งก็เป็นเสียงของแจ่มบัดนี้ได้กระเสือกกระสนพาร่างอันอาบเลือดไต่บันไดลงมามุ่งหน้าไปยังบ้านที่ใกล้ตนที่สุด นั่นเสียงอีแจ่มแม่อีหนูผัวบอกเมียฉันจำได้แต่ใครขึ้นไปยิงมันเล่าเมียถามผัวข้าจะไปรู้ได้ยังไงไปช่วยมันหน่อยไขตะเกียงขึ้น สองคนผัวเมียลงบันไดมาเป็นคู่แรกหลังตะโกนบอกเพื่อนบ้านให้รู้แล้วว่าช่วยกันหน่อยโว้ยอีแจมถูกปล้นด้วยเหตุนี้เองตะเกียงหลายดวงจึงสว่างจ้าขึ้นเกือบทุกบ้านใต้หลายดวงแดงโล่พวกชาวบ้านพบแจมเลือดแดงทั้งตัวกระเสือกกระสนมาบนทางเดินเล็กๆความจริงกระสุนหลงนัดนั้นไม่อาจทำให้หัวใจหล่อนหยุดได้แต่ความรู้สึกนึกคิดและวิถีกระสุนที่ผ่านใต้ไหล่จากด้านหลังมาสู่ด้านหน้าทำให้หล่อนรู้สึกเหมือนกำลังจะตายยิงกันยิงกันที่บ้านฉันหล่อนร้องสะอึกสะอื้นหลังจากที่รู้ว่าตนอยู่ท่ามกลางการห้อมล้อมของชาวบ้านแล้วหูหล่อนได้ยินเสียงคนพูดกันระเบงเซ็งแซ่ใครยิงใครหมู่ประยงขึ้นไปยิงฉันหล่อนระบุบาดแผลของหล่อนยังไม่มีใครรู้ว่าฉกรรจ์เพียงใดแต่เรื่องยิงกันย่อมต้องถูกคาดคะเนไว้ก่อนว่าใกล้ตายหรือไม่ก็ตายเลือดในตัวแจ่มแดงฉานทุกคนที่อยู่ในระยะใกล้ต่างได้กลิ่นคาว ไปตามตำรวจตามผู้ใหญ่บ้านเร็วโว้ยผู้มีอาวุโสกว่าใครในที่นั้นร้องบอกด้วยเสียงอันดังและไม่ต้องกล่าวซ้ำอีกหนุ่มวัยรุ่น 2-3 คนเพ่นผุงห่อเหยียดหายไปในความมืด อะไรกันได้ยินเสียงปืนหลายนัดเขายิงเสียเขียมในเขียมแล้วเป็นยังไงตายไหมขายตายบ้างฉันไม่รู้ถ้ามันตายก็ต้องตายบนบ้านฉันนั่นแหละคำบอกเล่าของแจ่มยังความฉงนฉงายให้แก่บรรดาคนที่ได้ยินได้ฟังว่ามันเรื่องอะไรกันที่นายเขียมคนสำคัญของนายสมานกับประยงซึ่งก็เป็นเพื่อนสนิทของสมานถึงได้เกิดมายิงกันที่บ้านของแจ่ม ปัญหานี้ชั่วระยะเวลาอันไม่สู้ช้านักชาวบ้านเหล่านั้นก็พอจะเข้าใจได้เนื่องแต่มีข้อฉงนเก่าแก่เป็นมูลฐานมาก่อนแล้วนั่นคือชีวิตของแจ่มซึ่งอยู่ดีกินดีกว่าฐานะดั้งเดิมตอนเป็นเมียคนร้ายที่ถูกตำรวจยิงตายคนเหล่านี้พากันสงสัยมานานแล้วว่าแจ่มมีรายได้ทางไหนชีวิตจึงมีความสุขสำราญงานการไม่มีทำแต่ผิวกายผุดพองมีเครื่องแต่งเนื้อแต่งตัวสะอาดสะอ้านมีข้าวของใหม่ๆใช้แต่ก็พยายามไม่ติดต่อเพื่อนบ้านคนหนึ่งคนใดอย่างใกล้ชิดไม่ยอมให้ใครมาติดต่อตนที่บ้านหล่อนคงดำเนินชีวิตในทางไม่สู้ดีนักสำหรับกุลสตรีหล่อนคงได้เงินได้ทองจากผู้ชายที่หล่อนคบอย่างเงียบๆหล่อนสาวหล่อนสวยหล่อนอวบอัดยิ่งกินดีอยู่ดีเสน่ห์ในกายยิ่งเจิดจ้าขึ้นแจ่มบอกคนเหล่านั้นว่าทั้งสองต่างถูกยิงด้วยกันแต่ไม่ทราบใครตายใครอยู่ หญิงแก่ 2-3 คนเข้าช่วยปฐมพยาบาลตามมีตามเกิดผู้ชายอีกกลุ่มหนึ่งมีทั้งคบเพลิงและไฟฟ้าเดินทางแต่ละคนล้วนแล้วแต่ใจกล้ายกขบวนตรงไปยังที่เกิดเหตุนายสิบตำรวจประยงดิ้นอยู่บนพื้นดินโคนบันไดเลือดท่วมตัวเหมือนอาบน้ำแสงไฟในมือชาวบ้านสว่างพอจะรู้ว่าเขาโดนยังงอมพระรามทีเดียวอาการเขาไม่ผิดอะไรกับปลาที่ถูกทุบหัวจนชากระดิกกระเดี้ยได้เพียงเล็กน้อย ไอ้เขียมยิงไอ้เขียมยิงฉันเขาพยายามส่งเสียงประกาศราวกับสำนึกว่าตัวใกล้จะตายและก่อนจะตายก็ต้องทำอะไรไว้เป็นชิ้นสุดท้ายเพื่อให้ผลกรรมตามไปสนองคนที่ยังมีชีวิตอยู่ มันอยู่ไหน ฉันไม่รู้อาจอยู่ข้างบน หลายต่อหลายคนมองหน้ากันยังตัดสินใจไม่ถูกว่าควรทำอย่างไรต่อไปเมื่อถ้อยคำของประยงทำให้เกิดสงสัยว่าเขียมมือปืนยังอยู่บนเรือนกระทั่งมีคนกล้าคนหนึ่งร้องว่า ขึ้นไปดูมันหน่อยทีละ แล้วชายคนนั้นก็ขึ้นบันไดนำไปทุกคนจึงติดตามขึ้นไปด้วยจิตใจอันไม่ค่อยปกตินัก แต่ในห้องไหนก็ตามไม่มีเขียมเขาหายไปเสียแล้ว เฮ้ยตามดูทีมันอาจหลบอยู่แถวนี้ ชายหนุ่มที่กล้าที่สุดร้องบอกแต่ไม่มีใครคิดจะทำตัวเป็นพลเมืองดีให้มากไปกว่านี้ในเมื่อต่างรู้อยู่เต็มอกว่าเขียมเป็นคนของนายสมานเขี้ยวเล็บเขายังแหลมคมยังคลองความเป็นเสืออยู่นอกจากนั้นแต่ละคนก็มีอาวุธเพียงมีดพระและพลองส่วนนายเขียมมีปืนการตามตัวในเขียมถ้าพบแปลว่าต้องเจอปืนและถ้าต้องตายด้วยปืนอีกฝ่ายหนึ่งราษฎรผู้หาเช้ากินค่ำจะได้อะไรเป็นการตอบแทนทุกคนคิดอย่างนี้ความคิดเห็นของผู้นำก็ไม่มีความหมายอะไร สายตรวจจากบ้านสมิงมาถึงโพเงินก่อนหน้าประยงจะมาถึงบ้านแจ่มนานแล้วและหน่วยอาสาสมัครของผู้ใหญ่คงก็ได้ทำหน้าที่ตนอย่างเคร่งครัดเสียงปืนที่เกิดจากการห้ำหั่นระหว่างพวกเดียวกันแผดไปถึงหมู่บ้านหน่วยอาสาสมัครป้องกันหมู่บ้านได้เข้ารวมกลุ่มกันอย่างรวดเร็วสองคนห่อไปตามผู้ใหญ่บ้านคงอีกกลุ่มเข้าสมทบสายตรวจที่อยู่ในเครื่องแบบห่อตามเสียงปืนเหมือนแมวได้กลิ่นปลาย่างแล้วก็สวนกับผู้มาตาม มีอะไรเกิดขึ้น หัวหน้าสายตรวจบ้านสมิงถาม ยิงกันครับยิงกันชิบหายวายวอดหนังแจ่มถูกยิงมันว่าหมู่ประยงเป็นคนยิงหมู่ประยงถูกยิงอ่านเขาว่าในเคียมเป็นคนยิงรีบไปเร็วเถอะครับ ทุกคนจึงห่อเหยียดพวกอาสาสมัครคิดว่าตนได้ทำหน้าที่ที่อยากทำมานานแล้วจึงเร็วกว่าพวกตำรวจสายตรวจและพวกตำรวจก็ไม่อาจวิ่งช้าขายหน้าพวกชาวบ้านจึงวิ่งเร็วกันกว่าธรรมดา เมื่อไปถึงประยงล่อแร่เต็มทนหายใจขัดหน้ามืดตามมัวหูได้ยินบ้างไม่ได้ยินบ้าง ใครยิงยง นายสิบตำรวจเอกหัวหน้าสายตรวจถามยังเจ็บใจ ไอ้เขียม เรื่องอะไรมันถึงยิง เพราะฉันรู้ความลับมัน ความลับที่ให้ไอ้ผงไปยิงแสงจันทร์ คนกำลังจะตายพยายามสาดโคลนให้ทุกคนที่ยังมีชีวิตอยู่เพื่อเอาตัวรอดจากความผิดแต่ไม่ใช่ความตายกระนั้นก็ยังหวังว่าตนคงไม่ตาย ฉันพยายามสืบมานานแล้วเพื่อจะเอาดีทางราชการอีแจ่มเป็นเมียไอ้ผงฉันพยายามติดต่อมันไอ้เขียมแอบมานอนกับอีแจ่มฉันไม่รู้พรวดพลาดขึ้นมามันก็ยิงเอาฉันยิงสู้แต่โดนกระสุนมันซะก่อนมือจึงพลาดจับไอ้เขียมให้ได้มันกำความลับอะไรหลายอย่างตั้งแต่โรงเลื่อยเถื่อนมันเป็นผู้จัดการโรงเลื่อยเถื่อนช่วยฉันด้วยคอแห้งเต็มทนเจ็บเหลือเกิน ผู้ใหญ่บ้านมาถึงที่เกิดเหตุแม้หอบซี่โครงกลางเพราะชรามากแล้วแต่พอรู้เหตุการณ์ก็หายเหนื่อยคำพูดของประโยงผู้ใกล้จะตายทำให้เห็นเด่นชัดขึ้นว่าเขียมเป็นกุญแจดอกสำคัญและบัดนี้เขากลายเป็นผู้ต้องหาไปแล้วหากได้ตัวเขาและถ้าเจ้าหน้าที่มีความสามารถจะทำให้ความจริงทะลักออกมาเหมือนทำนบพัง